กลยุทธ์กองทัพได้บันทึกเอาไว้ว่า ในช่วงของปลายยุคที่ห้าเกิดดินถล่มไหลลงทะเล ต่อมาได้มีเกาะใหม่หลายแห่งโผล่พ้นน้ำขึ้นมาและเชื่อมต่อกันเป็นทวีปเทียเจีย เมื่อมนุษย์รุ่นใหม่ผ่านการทดสอบจะสามารถปลุกพลังตนเอง พร้อมรับความสามารถและความทรงจำของชาติก่อนคืนมา ฮีโร่เหล่านี้ถูกเรียกว่าผู้ปลุกพลัง เหล่าผู้ปลุกพลังได้สร้างอารยธรรมโบราณขึ้นมาใหม่ อาณาจักรฮั่นที่อยู่ทางทิศตะวันออกของทวีปเทียเจียแห่งนี้มีอายุยาวนานกว่า สามร้อย ปี และได้รับการกล่าวขานว่าเป็นมังกรแห่งบูรพา แต่ในทางทิศตะวันตกพวกโรมันนั้นแตกแยกและถูกแทนที่ด้วยอาณาจักรครูเสด ยุคเทียเจียปีที่สามร้อย สันตะปาปาเทพสงครามประกาศจะนำทหารครูเสดเข้าพิชิตดินแดนตะวันออก สงครามระหว่างจักรวรรดิตะวันออกและตะวันตกจึงได้ปะทุขึ้น ในขณะเดียวกันกองทัพที่เป็นกลางก็ขัดแย้งกัน รอจังหวะดีๆก่อน อีหยังวะ ทุกคนมีสิทธิและโอกาสเท่าเทียมกัน โลกกำลังเข้าสู่กลียุค มหาสงครามแห่งวีรชน Blood of Steel เอาละสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel WARRiDER นะ วันนี้เราอยู่กันใน Blood of Steel <laughs> แน่นอนว่าในเกมนี้มีเหล่าวีรชนผู้กล้าในตำนานมากมายให้เลือกเล่น โดยวีรชนแต่ละคนนั้นจะมีกองทหารประจำตัวที่มีจุดเด่นและจุดด้อยแตกต่างกันไป โดยหลักๆก็จะแบ่งเป็นสามแบบคือ ทหารเดินเท้า ทหารธนู และทหารม้า และแน่นอนในคลิปนี้เราจะพูดถึงราชาผู้พิชิตกษัตริย์แห่งมาซิโดเนีย ผู้ปกครองแห่งนครรัฐกรีก ฟาโรห์แห่งอียิปต์ ชาฮันชาแห่งเปอร์เซีย ราชาแห่งเอเชีย จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ครอบคลุมตั้งแต่คาบสมุทรบอลข่านไปจนถึงอียิปต์และอินเดีย เขาคือผู้ที่นำทัพบุกตะลุยไปกว่าครึ่งโลกยุคโบราณ พระเจ้า Alexander ที่สามแห่งมาซิโดเนีย หรือก็คือพระเจ้า Alexander มหาราช
By conquering fear, you will conquer death. They must die before they kill us with their blasted dreams.
Alexander นั้นมาพร้อมกับกองทหารพลทวนมาซิโดเนียจำนวน สี่สิบ คน ตำแหน่งคือการต่อสู้ระยะประชิดทำลาย ทักษะในการใช้ฮีโร่และกองทหาร หนึ่ง กองทหารของ Alexander เป็นกองทหารพลหอกประเภทแนวรบ สอง หลังจากได้จัดแนวหอกยาว ทหารของ Alexander จะโจมตีด้วยหอกยาวและดันศัตรูด้านหน้าออกไป เหมาะสำหรับป้องกันพื้นที่สำคัญ สาม การใช้สกิลหอกยาวดันเข้าอย่างเหมาะสม เพื่อปรับปรุงแนวทหารและดันเข้าไปด้านหน้า ค่อยๆ ลบล้างกองทัพของศัตรู จุดเด่นและจุดด้อย แข็งแกร่งเมื่อได้จัดแนวหอกยาวกองทหารของ Alexander จะมีกำลังต่อสู้ที่สูงมากในแนวหน้า อ่อนแอ กองทหารของ Alexander ไม่สามารถต่อต้านการโจมตีจากด้านข้างหรือด้านหลัง ในส่วนของอาวุธ ดาบทหารมาซิโดเนียโจมตีได้ สี่ ทิศทาง หอกทหารมาซิโดเนียโจมตีได้ทิศทางเดียว และโล่กลมมาตรฐานมาซิโดเนีย ในส่วนของสกิลฮีโร่ โดย สาม สกิลแรกนี้ โจมตี รบกวน และทำลายการป้องกันจะมีกันแทบทุกตัวละครอยู่แล้ว จึงขอข้ามไปสกิลที่ สี่ เมื่ออยู่บนหลังม้า ควบม้าถือหอก Alexander ถือหอก และใช้ปลายหอกแทงทะลุศัตรูต่อเนื่อง ต้องอยู่ในสถานะการขี่ม้าด้วยความเร็วสูง เวลา cooldown สี่สิบห้า วินาที และสกิลนี้เมื่อไม่ได้อยู่บนหลังม้าจะสามารถเรียกม้าคู่ใจบูเซฟาลัสออกมาขี่ได้ กองทหาร ยกโล่ สถานะ เปิดปิด สั่งกองทหารเพื่อป้องกันด้วยโล่ เพื่อลดความปรารถนาที่จะโจมตี และเพิ่มโอกาสในการต้านการโจมตี ลดความเร็วในการขยับตัว โดยสกิลนี้เมื่อเราเปิดใช้จะทำให้กองทหารของเราเคลื่อนที่ได้ช้าลง แนวทหารหอกยาว สั่งกองทหารให้จัดแนวหอกยาวในพื้นที่ที่กำหนดมีการทำร้ายเพิ่มเติมต่อทหารม้าและผลักออกไปหน่วยเดินเท้าของศัตรู พลทหารจะไม่โจมตีเมื่อจัดแนวขบวนใช้ เอฟ สอง เพื่อปรับตำแหน่งของแนวขบวน ผลักดันแนวรูปเมทริกซ์ สั่งกองทหารยกหอกยาวขึ้นเพื่อชี้ไปยังพื้นที่ที่กำหนดและเพิ่มพลังป้องกันแทงศัตรูทั้งหมดตามเส้นทางต้องการสถานะแนวหอกยาวลดพลังโจมตี ถูกกระตุ้น การถูกกระตุ้นของฮีโร่ การฝึกสัตว์ขี่ Alexander สามารถขี่ม้าได้ การถูกกระตุ้นของกองทหาร ขบวนหอกดันหน้าเมื่อกองทหาร Alexander รวมตัวเป็นหนึ่งเดียว การโจมตีสามารถผลักออก แน่นอนว่ากระบวนทัพรูปแบบฟาลังจิเตส หรือกระบวนหอกยาวที่เดิมทีเรียกว่าพีเซไตรอสของ Alexander นั้น จุดแข็งคือด้านหน้า ด้านหน้าเรียกได้ว่าแทบจะไร้เทียมทาน แต่จุดอ่อนจะอยู่ที่ด้านข้างและด้านหลัง ซึ่งเดิมทีนั้นรูปแบบกระบวนทัพของ Alexander สมัยบุกตะลุยไปกว่าครึ่งโลก จะเป็นรูปแบบกระบวนทัพที่เรียกว่าค้อนกับทั่ง ภาพจำลองตัวอย่างจากสมรภูมิที่กัวกาเมล่าเมื่อ สามร้อยสามสิบเอ็ด ปีก่อนคริสตกาล โดยกองพลหอกฟาลังส์จะเป็นกองกลางบุกเข้าทะลวง และมีกองรูปแบบฮอปไล shield bearer เป็นกองหนุนตามแนวรบเพื่อป้องกันการโจมตีจากด้านข้าง ส่วนปีกขวาและซ้ายจะมีกองทหารม้าหนักแลนเซอร์เฮไตรอยหรือที่รู้จักกันในชื่อว่ากองทหารม้าคอมเพเนียน โดยเมื่อกองทหารราบเข้าปะทะกับศัตรูแล้ว กองทหารม้าจะเคลื่อนพลเข้าบดขยี้แนวรบข้าศึกจากทางด้านข้างและด้านหลัง เปรียบเสมือนค้อนกับทั่งนั่นเอง แต่ก็นั่นแหละครับ ในเกมนี้เรามีทหารมาซิโดเนียนฟารังจิเตสแค่ สี่สิบ คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาเล่นตอนจัดกระบวนหอกยาว เราควรใช้ เอฟ สอง ให้บ่อย เพราะศัตรูจะพยายามอ้อมเข้าด้านข้างหรือด้านหลัง เอฟ สอง จะทำให้เราแปรขบวนฟารังได้อย่างรวดเร็ว แล้วถ้าศัตรูคนไหนสั่งทหารยืนประจันหน้าแต่ไม่ยอมบุกเข้ามา เพราะคิดว่าเราจัดขบวนฟารังแล้วเคลื่อนที่ได้ช้า เอฟ สอง ของเราจะทำให้ศัตรูคนนั้นมีทางเลือกแค่ สอง ทาง คือวิ่งป่าราบหรือวิ่งชนกับหอกของเรา เอฟ สอง นั้นสำคัญใช้ไล่ต้อนหรือถอยร่นก็ได้ เรียกได้ว่าสแปม เอฟ สอง กันรัวๆ แล้วที่สำคัญข้อควรระวังเราควรจะเว้นระยะห่างอย่าให้กองทหารของศัตรูเข้าไปชิดกองทหารของเรามากเกินไป เพราะกองมาซิโดเนียนนั้นเปราะมาก ควรยืนเว้นให้ศัตรูอยู่ในระยะหอก แต่อย่าให้ติดกับกองทหารของเรา ไม่งั้นกองทหารของเราอาจจะละลายหายไปในพริบตา ตอนจัดกระบวนฟารังเข้าปะทะทหารของเราควรยืนติดกันเป็นกระบวนทัพ เพราะถ้าเมื่อมีกองทหารของคนอื่นมาแทรกกลาง ขบวนฟารังของเราจะไม่เป็นกระบวนอีกต่อไป นั่นจะทำให้กองทหารของเรากระจายตัว กำแพงหอกจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพมากเท่าใดนัก กองทัพชาวกรีกนิยมสู้แบบเป็นกลุ่ม เน้นตั้งรับ ถ้ามีจุดบกพร่องเพียงจุดเดียว กลุ่มรบก็จะแตก รวมกันเราจะแกร่งดุจทวยเทพ ระวังกองลีเจียนของโรมันให้ดี เมื่อจัดกระบวนทัพกระดองเต่าจะสามารถผ่าแนวกำแพงหอกเข้ามาประชิดทหารเราได้อย่างง่ายดาย เป็นอันรู้กันว่าการผงาดขึ้นมาของชาวโรมัน รูปแบบขบวนฟารังหรือพีเซไตรอสของมาซิโดเนียพ่ายแพ้ให้กับกองลีเจียนของโรมันครั้งแล้วครั้งเล่า จนสิ้นชื่อในยุทธการที่พิษหน้าเมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล นำมาซึ่งการเสื่อมอำนาจของมาซิโดเนียและทั้งกรีกก็จะถูกโรมันกลืนหลังจากนั้น ชิปโดนแซนด์วิช Alexander อีกแล้วเหรอ มาซิโดเนียนกับรังหันแปรขบวน โดนแซนด์วิชหน้าหลังอีกแล้ว ทัพเสริมเราไปไหนหมดเนี่ยทำไมปล่อยให้โดนแซนด์วิชกันแบบนี้ ให้ตายเถอะไม่น่ารอด ทหารฝ่ายนั้นมันมีมากเกินไป ชิปละ ไม่น่าไหว พี่น้องข้าขอตัวก่อน
By conquering
ทหารยิงเข้าไป
By conquering
ยิงมันเข้าไป
conquer death.
ดูเหมือนว่าจะยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะ บูเซฟาลัสเหลือแค่เจ้ากับข้าแล้วลุยกันเถอะ ตามทัพม้าของเจอราร์ดไป ไถด้วยแลนเซอร์อุ๊ย เอาโดดไม่ข้ามอีกโอ้ย เดี๋ยวก่อน เราไปตีโค้งก่อน เตียวเปา เอา Alexander โดดตัดได้อีก ชิปแหละ โอ้ยสภาพเราย่ำแย่มากพันแผลก่อน
Double kill!
ในที่สุดก็เหลือแค่เราคนเดียวสินะ มา มันคือการชาร์จครั้งสุดท้ายยา โอ้ย โอ้ย
Double kill! 下一个，速来受死！
By conquering fear, you will
ยาเมเตคุดาไซ